สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันที่สนาม Speed Mill Arena นะครับ แต่ว่ารอบนี้เรามากันเป็นแบบ private เออมาแบบ private นะครับ ก็มาเป็นกันแบบปาร์ตี้นะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยผมพูดแล้วผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ อัดอั้นมานานมากไม่ได้เล่นก็ไม่มีเวลามาเล่นเลยนะครับวันไหนๆวันนี้ก็มาแล้วขอปล่อยผีซะหน่อย วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันดีกว่านะครับผมไป เฮ้ยยูทำไมเพิ่งมา
รถติดรถติด
อ๋อรถติด
ใช่
เขาเนี่ยเขาเตรียมจะเสร็จหมดแล้วเนี่ย
ผมขอสองนาที
อ๋อสองนาทีเออ
ขอสองนาที
มีขิงกางเกงใหม่ด้วยเยโดจากไหนจากไหน
เขาเรียกว่า อันนี้จากรุ่นพี่
อ่า
เขาเรียกว่า
make in make in
Make in ยู เอส เอ
เย้ไหนขอเขาจับหน่อยดิ
เขาเรียกว่า
โอ้โห
มัน มันมันตึงนะแต่บอกว่ามันมันยืดทุกอย่างโอ้ย
อืมสักทีสักที
มันมันตึงนะแต่คือแบบมันมันยืดได้ทุกทุกส่วนอะรูปทรงอะมันดูเหมือนตึงๆนะ
เออ
แต่คือแบบมันแบบอย่างเงี้ยอย่างงี้ได้เลยอะ
เย็ดเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
เออแม่งคือแบบมันโอเคเลยนะ
ไม่ธรรมดาจริง
แต่แต่เป้าบางไปหน่อยคนใช้งานเก่ามันเป้าบางมาก
ใช่เหรอ จริงเปล่าวะ
เขาใส่จนเอ้ย <laughs> เขาเขาใส่จนเป้าบางแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะส่งตัวใหม่มาให้เดี๋ยวมีเสื้อด้วยนะเดี๋ยว
เสื้อด้วยเหรอ
มีมีเสื้อด้วยเดี๋ยวเขาบอกเขาจะเสื้อไว้ด้วย
เย้
นี่ผมก็
โชว์ของจริงเลย ถ่ายมากดมา ไม่จอดำเปิดก่อน เขาเขาเพิ่งเลิกงานจากทำครัวมาหรือเปล่า
ใช่ ไม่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 นึกถึงโฆษณา Black Ops ภาคแรก ไอ้ live action อะที่ว่าปิดท้ายมันเป็นพ่อครัว
อ๋อ
ออกมา
อ๋อมาล่าอาหาร
ล่าวัตถุดิบ
อ๋อมาล่าวัตถุดิบล่าวัตถุดิบ ล่าวัตถุดิบ
Battle has begun. Fight!
ตรงไหนตรงไหน ต้น เดิน โดน <laughs> ออกออก แบบสีใช่ ผมต้องผมสับฝั่งให้เพราะว่าเขาสู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมหาเราเสร็จนึง โอเค งั้นเดี๋ยวผมสับไปเลยกันเนาะเพราะเขาเล่นไม่ได้เลย
โบรู้อยู่ไหนอะ โบรู้อยู่ไหนอะ โบรู้ โบรู้ เวลาการเกิดห้านาทีเหมือนเดิมนะครับ หน้าต่างไกลๆเลย ตาตาตา โทษครับโทษครับโทษครับ เว้ย โทษครับ โทษครับโทษครับโทษครับ เฮ้ย เฮ้ยจิ๋วจิ๋ว ครึ่งตัว อ้าวโดนโดน Sorry คอนคอน หน้าคอน ครับ ซ้ายสุด โทษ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  โทษครับ โทษครับ ใส่ โทษครับ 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 โดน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 
ขอโทษนะครับที่ต้องรีภัยเพราะว่าอีกฝ่ายเขาตีไม่ได้เลยผมต้องย้ายทีมไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วผมก็เดินเล่นอยู่ไง
เกมแรกก็สรุปประมาณนี้เพราะว่ามือใหม่เราลงเยอะตอนแรกคิดว่ามือใหม่อยู่กับเราแต่สักพักหนึ่งอยู่ดีๆมือเก่ามาอยู่กับเราหมดเลย
เกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย
เกมมันจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยต้องถือดาบเกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมที่สองกันนะครับว่าเป็นยังไง
balance แล้ว balance
balance แล้ว balance แล้วนะครับ
Meanwhile.
君の虜になってしまえばきっと。
ใช่ไหมผมรู้แล้วดูผมถืออะไร ผมจะยิงได้ไหม เราเราไม่ต้องรอเขาบอกคิดก็ได้เราน่าจะได้ยินเสียงเขาร้องอยู่ โอ้ยก่อนคิดอะบอกเลย ยูเดน
ฮะกลัวอย่างเดียวแหละมันจะหลุดนี่แหละไอ้ฟองเหนียวจริงนะ
โอ้ยไม่หลุดไม่หลุด
เหนียวเหนียว
เหนียวสบาย
เหนียวเหนียว
เหนียว
เปล่ากูเหนียว ไอ้ฟองไหนบอกเหนียวไง
เหนียวออก
เหนียวมันเหนียวกับปืนพี่ไม่ได้เหนียวกับเนื้อ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ได้พันลม
เดี๋ยวพี่ก็เอาปืนสั้นวิ่งไปปิดแล้ว
What happened now? Fight!
เสียกิจพิชิตเกียร์
ว่าไงจ๊ะ
อีกแล้วใช่ไหม
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วคนอื่นไม่รู้ว่าอีกแล้วคืออะไรก็
ไปดูคลิปที่แล้ว
คุณก็ดูคลิปที่แล้วแล้วคุณก็ดูตอนนี้ว่ามันมีอะไรผิดปกติในคลิป <laughs> จากที่หน้าขาวๆมองกันหมดแล้ว
ตอนนี้หมองกันหมดเลย โอเคนะครับก็วันนี้สนุกมากนะครับก็เซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าขายขำขายขำ
ใช่
ก็เราไม่ spoil แล้วกันว่าทำอะไรไปก็มันอยู่ในคลิป
อยู่ในคลิปต้องดูต้องดู
เออมันอยู่ในคลิปต้องดูต้องดูต้องดูนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ
กระดิ่งนะครับกระดิ่งด้วยนะครับนะแล้วนายลืมกระดิ่งนายลืมกระดิ่ง
ใช่ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เออกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ
<laughs> กุ้งกิ้ง
มาดูและสนุกด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ